ผมคิดว่าการที่เราจะให้ประเทศไหนเนี่ยนะครับ เราต้องดูเรื่องของหนึ่งมิตรภาพนะสองเรื่องของเอ่อการกระตุ้นเศรษฐกิจผลประโยชน์ที่เราที่เราจะได้ นะครับ อันที่สามนะครับ ความมั่นคงปลอดภัยภายใน เราไม่ได้มีความสัมพันธ์นะฮะแนบแน่นเฉพาะแต่กับจีน หรือว่าพึ่งพิงนักท่องเที่ยวจีนอย่างเดียว มันยังมีประเทศ อินเดียใช่ไหมฮะที่มีประชากร ตอนนี้เนี่ยก็จะมากที่สุดในโลกแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เอาเงินเข้ามานะฮะในประเทศไทยจำนวนมากนะครับอีกทั้งเราไม่เห็นข่าวที่บอกว่าอินเดียจะมีการเข้ามา อะไรนะฮะทุนสีเทาหรือว่าอาชญากรรมแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเราไม่เห็นนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยผมคิดว่ามันต้องไปคู่กันถ้าเราให้จีนก็ต้องพิจารณาอินเดียด้วยในเวลาที่ไล่เลี่ยกันอีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่า เป็นข้อที่เราต้องเอ่อระมัดระวังนะครับก็คือว่าการเปิดวีซ่าฟรีให้กับคนจีนนะฮะในในขณะเดียวกันก็คาซัคสถานที่อยู่ในเอเชียกลางเนี่ยนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับภูมิภาคเอเชียกลางเนี่ย จีนนักท่องนักธุรกิจนะครับก็มีบทบาทสำคัญใน ของจีนเนี่ยในในเอเชียกลางถูกไหมฮะทีนี้มันก็จะมีพวกที่เป็นสีเทา ที่เข้าไปดำเนินธุรกิจนะฮะในเอเชียกลางด้วย นะครับแล้วก็มาทำธุรกิจ ในประเทศที่สามนะเพราะฉะนั้นแล้ว อา อาชญากรรมหรือแก๊งนะครับในลักษณะนี้เนี่ย เราเราก็ต้องระวังนะมีมาตรการที่ที่เข้มข้นนะครับ จับตาเราจะแยกเราจะจำแนกอย่างไรระหว่างนักท่องเที่ยวทั่วๆไปกับ ที่แฝงตัวมากับการท่องเที่ยวแล้วมาดำเนินธุรกิจผิดกฎหมายนะครับมาก่ออาชญากรรมนะซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นและเกิดขึ้นบ่อยเนี่ยนะครับจากการที่เราต้องการโปรโมทในเรื่องของการท่องเที่ยวต้องการที่จะดึงนักท่องเที่ยวเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าเฮ้ย ข่าวนี้มันจะทำลายการท่องเที่ยวของประเทศไทยอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่า เราต้องให้ความสำคัญมากๆนะครับ